เอาล่ะครับผมก็กลับกันมาแล้วนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาจากทุกแพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็นตก YouTube นะครับ สวัสดีครับ วันนี้คุณกำลังรับชม Prpirate Channel กับโฟกนะครับผมตานี้เราจะขอสัญญาว่าเราจะผ่านไปให้ได้ในวันนี้ครับผมเริ่มแรกก่อน โอเคอ่าฮะอืมอืมอืมโอเค สวย สองตัวแรกผ่านไปนะครับ เราจะไม่รีบ เราจะไปกันอย่างชิวๆนะครับ โอเค มา อุ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค อืม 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 โอเค สวยงาม อุ้ย อืม เออ โอเคครับ สุดยอดมาก มา สมุนไพร กินกันเลย เอาละอ่านข้อความข้าอยากกลับบ้าน โอเคครับ เจ้าจะได้กลับบ้าน อุ๊ย โอเค สวย เออ เออ โอเค สุดยอดมาก มาตรวจสอบร่าง ยางสนเหรอ อ๋อ ไม่ทำให้ไอ้นี่ติดไฟหรอปะโอเค ไม่เป็นไร ค่อยๆไป ค่อยๆไปทุกคน ไปกับผมครับ ไปกับผมเดินทางมาด้วยกัน ฮุเลฮุเลฮุลา ลาลาลาไปทะเลฮุเลฮุเล อ่ะ มา วันนี้เรามาพร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยม พร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยมฮูเทโอเค สวย อืม เออ สุดยอด สามารถคาบเลือด อะไรอ่ะ คืออะไรวะ ไม่รู้ อะไรรู้ แต่ประตูไม่เปิด จะมีของอยู่ข้างในอ่ะ อยากได้จัง เอาไงอ่ะ เอาไงเอ่ย ดูใหม่สิ ไม่รู้คืออะไร น่าจะเสียเวลา อ่ะฮะ มา ไปกันไปกันไปกัน ฮึบมันยิง มันยิง เอาล่ะ อย่าเพิ่ง กดกดลงไว้ โอเค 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 เดี๋ยว ฮึบ อ่ะ เรียบร้อยครับ จบกัน เอาสารอาหารเย็น อืม อือ อือ สวย ไม่มีอะไรดรอปเลยเหรอ ตัวเอง จะอะไรกัน อุ้ย นี่ไง นี่ไง เป็น เป็น โอเค เป็นอะไรแล้ว อุ้ยไม่มีของ drop เลยเหรอ โอเค ไม่มีก็ไม่มีครับ อือ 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 อิชโอเค เฮือสวย โอเค เก็บสมุนไพรขึ้นมา โอเค อืม อืม โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโฟกใจเย็น ล็อกเป้า ล็อกเป้าไว้ มา ฮึบ สวย อือ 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 สุดยอด perfect perfect ได้อยู่ ได้อยู่ อู้หูกันทาง เออ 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 มา หนักมาก ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่นไป ฮึบ อืม อืม ตรวจสอบ ระเบิดเพลิง โอเค เออ อืม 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 โอเค เยี่ยม เออ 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 สุดยอด รับวิญญาณ คุณได้สัมผัสร่องรอยความตาย อะไรวะอ่านไม่ทัน อ่า ไม่เป็นไรกินก่อน อืม อืม เออ เออ อืม โอเค สวย มาครับ อุ๊ย โอเค อืม อืม สุด สุดยอด มันไม่มีเสียงเดินเลยเหรอ หรือจริงๆแล้วเรามันไม่ได้ยิน
Hi.
มา มา กูบอก กู ครับ สับ สับเข้าให้ครับ สับเข้าให้คุณตายไปครับ ตอนนี้คุณไม่มีสิทธิ์ได้ลุกขึ้นมา ไปครับ ไปกันต่อครับทุกคน เฮ้ย โอ้ โอ้ โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ บอกไว้ อืม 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 เออ กิ้ง เออ เออ โอเค เลือดเหลือหยดสุดท้าย โอ้ ทุกคน ผมจะตายเหรอ เจ้า ไม่มีอะไรเลยอ่ะ จงมองหาอาวุธ มองหาอาวุธ เอ่อ ถ้าสมมติผมบอกว่าผมหาอาวุธไม่เจอ หรือมันหลอกเรา บ้าเอ้ย รังแกคนเจ็บ เอาล่ะทุกคน อุ้ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอเค อืม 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 โอเค สวย อุ้ย อะไรอ่ะ มาข้างหลัง อืม อืม นี่ไง โอ้โห บอกบอกไม่ทัน <laughs> ป่ามาป่ากลับไม่คุ้ม ทำได้ไหมอ่ะ แก
Indeed. It's all the same. Well, well.
อ่า เราสามารถไปอัพหรือทำอะไรกับใครได้บ้างไหมอ่ะ มีกิจศิลาเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เหมือนจะมีสามป่ะ อ่ะ สี่แล้ว ห้าแล้ว เออ แค่นี้เลยทั้งวันทั้งคืนเลย โอ้ขอโทษครับ
I'm Stockpile Thomas, I'm the Scourge King.
อ่ะ ตอนนี้หายบังเกิดข้า ไม่รู้ว่ากระแทกเข้าก็ได้สติอาหาภรรยาและ
I didn't know what my wife
สาวข้าตกเป็นเหยื่อของพวกปีศาจ
and daughter, I would
ถึงข้าจะไม่มีประโยชน์ในการต่อสู้เนี่ย แต่อย่างน้อยข้าก็หวังว่าจะช่วยเหลือนักล่า
At the very least,
ปีศาจผู้
I hope to bring my assistance to you brave
กล้า หาญเช่นเจ้าทัด ปลา แซลมอนได้
slayers like I would be happy to lighten
ข้ายินดีแบ่งเบาสิ่งของจาก
and look after any excess baggage.
ท่านนะ และข้าจะช่วยดูข้าวของส่วนเกินให้ท่านด้วย แต่ช่องเก็บของ อ่า คลังเก็บของเอง ย้ายอะไรไปได้บ้างอ่ะ อ่าเนี่ย เก็บไปให้หมดเลย ไม่รู้คืออะไร นี่มันทำอะไรได้เหรอเขาใจคอคือจะบอกบ้างเลยเนี่ย ใส่ไปก่อนแล้วกัน
Rest assured, your goods are safe and sound with me.
อ่า คือมันเป็น feel feel เหมือนว่าถ้าเราได้ของอะไรมาต้องเก็บสะสมประมาณนั้นป่ะครับทุกคน น่าจะใช่เนาะ น่าจะเป็น มีพวกคลังอาวุธคลังอาวุธให้แบบเรามาอัพมาตี
Hmm. You knew
อืม จะมาใหม่หรือมาใช้บริการข้าหรือเปล่า ข้าชื่อโบวิน เป็นช่างดาบ ช่างตีดาบธรรมดาง่ายมากเอาวิญญาณมาให้ข้าเท่าที่จะทำได้ข้าจะมอบอาวุธชิ้นใหม่หรือนำอาวุธที่มีอยู่แล้วมาตีดีขึ้นอ่าเนี่ย
Eke out a living.
โอเค เออโอเค เราจะค่อยๆเก่งขึ้นจนกระทั่งไปเจอกับไอหมูตอนอ้วน ไม่ชัวร์เนาะ ไม่เป็นไร มาครับ อุ๊ยเอ้ย เดี๋ยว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  อืมอืม อืม โอเคเออ เออเออ เออ โอ้ยเจ้าค่ะ อ๋อ น่าจะไม่ติดแล้วนะ เปิดก่อนครับเปิดก่อนเปิด คือ โอเค อืออืม อือ อืออือ อือ ทำไมมันไปติดหินไอ้ติดเศษไม้ตรงนั้นอ๋อพระเจ้า อือ อือมา ไปเว้ย ลุยกันต่อกับสามสิบสองนาทีที่ยังไม่ค่อยเดินไปถึงไหนเลย นี่กูทำอะไรวะเนี่ย ไอเทม โอเค ใครบอกไอเทมวะมันมีที่ไหนแล้วเนี่ย อืออือ มาครับ โอ้โหอืมอืมเออโอเค บล็อกผิดจังหวะเมื่อกี้อ่ะไม่เป็นไร โอเค เออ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  โอเคมีอะไรต่อไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับโอ้ยพระเจ้า เดินดีๆ เดินดีๆ อืม อืม เอ้ยมึงปาลงมาทำไมเนี่ย อืมอืมอืมโอเค อ๋อพระเจ้า กินหน่อย อ่ะมาลุกกันต่อ โอเคสวยอืมอืมเออเออ ตายไหม ลงไป ลุยต่อ เออ โอ้โหโอ้โหแสบแสบแสบ เออเออ เออ สวยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้อุ้ย อะไรวะน่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค อือ โอเค ไอ้ชิวตกไปกับมัน อ้าย อ้า มา เอาล่ะ ตอนนี้ล่ะ มาแล้วครับ พวกเองคิดว่าเองเจ๋ง เองคิดว่าเองเจ๋งใช่ไหม เออ ไม่ได้เก่งอะไรเลยกะอีแค่มีดาบไฟโกงๆ ตอนนี้ครับเรารีบเรารีบทำแต้มเลย โอเค อือ อืออืออือ ต้องตายซะ อือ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  ขยันปลาขยันปลา มา อือ อือ ขยันปลา ค่อยๆค่อยๆ เออ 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 ไม่ได้การว่ะ มาสู้ใต้สะพาน ล็อกตัวนี้กัน ตัวเดียว อย่าพลาด โอเค อุ้ย ตายซะ ดับหน่อย ขอขอละขอละโอ้โหตายแล้วซวยแล้วดิ วิ่งกลับดีกว่ามั้ง ไปต่อไม่ work ว่ะทุกคน กลับไปแล้วซื้อดาบซื้อซ่อมดาบซ่อมอะไรก่อนได้ไหม ล่อมันมาดิ เอามา แล้วกูมาเติมอะไรตรงนี้ โอ้ย ทำไมไม่เติมตั้งนานนะลืมว่าต้องมีแอนิเมชัน เสียงอะไรวะอ่า เข้ามา บล็อก เอ้ยอะไรอะมานาหมดอ้าย Oh no. อุ้ยออกมา ยังไงเราก็ต้องกลับนะทุกคนไม่อย่างนั้นเราจะแบบ ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีของใช้อ่ะ เออ หมายถึงแบบดาบอะเกิดอนาคตเราไปตายอีกอย่างเงี้ย ไกลแค่ไหนเราก็ต้อง มาครับ มามามา โอ้โหบล็อกผิด ฟันมาฟันมา อุ๊ย เอ้า กดไม่ทัน อุ้ย อ่ะ ทำโทษ เท่าไหร่ละ หืม สองร้อยสี่สิบเจ็ดเองเหรอ ระวังกิ้งตกนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันปาไฟแล้ว อู้ อู้อืม อืม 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 ตายสิวะ อื้อ ตายสิ โอ้ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ เราทำให้ได้ เราทำให้ได้ เฮ้ย ดาบมัสตาร์ดอะไรเนาะ มือซ้ายมือขวา ศูนย์จุดห้าเจ็ดสิบ โหน้ำหนักมันเยอะใช่ไหม คุณยังไม่แข็งแรงพอถ้าใช้อาวุธนิ้วมือข้างเดียว แต่หากถือด้วยอาวุธสมควรจะใช้มันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อ๋อ ได้ครับ ได้ครับ เราใช้โล่ในการปัดไม่ได้เนาะ อื้อหือสุด สุด โอ้โหสุด เอามา มาครับ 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 โอ้โห แต่มันฟันช้า โอเค ก็ได้อยู่ โอ้ สวย ครั้งเดียวพอ เรียกว่า เออ เออ เล่นกันจนเหงื่อออก เล่นมาเป็นปี ได้ดาบใหม่มาอันเดียว ว่าแต่เนี่ย ต้องมีของดีแน่เลย ประเด็นเลยคือมันทำไงเนาะ จะเปิดยังไงเนี่ยสิ อ่ะช่างมันช่างมัน โอเค โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บแป๊บแป๊บ สวย อ่ะ จบ ได้ทุกตัวเลยมั้ง อุ้ยตายแล้ว อืม อือ ไอทิศ เอ้ย โอ้โห ทีเดียว อ๋อ อ๋อ ผมว่ามันน่าจะนานเกินไปละ เดี๋ยว part หน้าเรามาต่อกันให้จบนะทุกคน โอเคไหม part หน้า part หน้าเราจะ หาทางซ่อมดาบเรา แล้วค่อยไปกันต่อเกมนี้น่าจะชมกันยาวๆเลยอ่ะ ขอโทษทีนะทุกคนแบบพอดีผมแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ เออ ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบ ใช่ ไม่ค่อยได้เล่นด้วยแล้ว เล่นก็มันเกมมันก็ยากด้วยระดับนึงอะนะ เอ่อ ไว้เดี๋ยวมาตามกันใหม่ โอเคไหม สำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กด subscribe อยากใช้เพื่อนดูต่อก็ว่ากัน ทำลง TikTok ชวนมาดูผมเยอะๆก็ได้ เฮ้ย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ใครทำก็ขอขอบคุณมากๆ ส่วนใครไม่ทำไม่เป็นไร ขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมแค่นี้ก็ดีใจแล้ว ขอบคุณครับ ไว้เจอกันทุกคน